สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลสาม เอ้ยนี่นะ
Hello.
ฮัลโหล
Happy, happy, happy.
อืม
Ding, ding.
Vad ska vi äta idag då?
Hey.
Vad heter det här?
Kebab.
Kebab.
And fries.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Paprika.
หลังเรียนนะคะ วันนี้จะกินเคบับ
Paprika.
พากันไปโรงเรียนมาค่ะ ส่วนเสียเดี๋ยวทำอย่างนี้ก่อนน้ำตับ กำลังทอดเคบับ ทอดเคบับ กินกับพอมฟรายกำลังอบพอมฟรายอยู่ มาเด้อพี่น้อง อาลีนา ลีนา säg hej ท่านผู้ชม
Hello.
Det är kanelbullens dag idag.
Yeah.
Ja.
Yeah.
Och det är fredag.
It's fredag.
Fredag, Friday.
Friday.
Ja. Någon här.
<laughs>
<laughs>
Hello.
ทอดเคบับอยู่จ้ะพี่ น้อง
Happy, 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 happy. Happy, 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 happy.
Vad har vi plockat då? Den har vi plockat.
Hello.
Där. Titta, det är höstlöv. Mm, är det en höstlöv?
Mm.
Är den fin? Fina färger.
Yeah. Yeah.
Mm. <laughs> ใบไม้ไปเก็บใบไม้มา สวัสดีวันศุกร์ วันศุกร์ตอนเย็นนะคะ กี่โมงแล้วเนี่ย Klockan då?
Happy, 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 happy.
<laughs> ปาด
Happy, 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 happy.
5 โมงเย็นละ
Happy, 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 happy.
Happy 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 เหรอลูก
Yeah.
อันนี้นะ happy
Yeah.
อ๋อ
<laughs>
<laughs> Happy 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 Friday Friday eating eating
Happy, happy. Happy, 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 happy.
Happy, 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 happy.
Ja. Har du visat att ท่านผู้ชม vad du gjort då? Lov?
Eating.
Ja, eating เหรอ
Ja.
ไม่ได้
Anka.
เป็ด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  <laughs> Kan du säga เป็ด เป็ด เป็ดสันดอก <laughs> ทอดเคบับอยู่ค่ะ สวัสดีนะคะ
Oh.
อืม
Hello.
ฮัลโหลฮัลโหล
Det skanka simmar på
อืม
kebab.
Ja.
Happy, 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 happy.
Happy happy.
Jag simmar ping, ping, ping.
<laughs>
<laughs>
กินเคบับวันนี้ เคบับ เคบับเนื้อค่ะ เนื้อ โอ้ย อย่างนอนดีนะ Say hey hey. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพงศธร
Mamma, om man trycker här då kommer det ut luft.
อ๋อ ได้หยังกินแลงน้อท่านผู้ชม พี่น้องทั้งหลาย
Nu är den här på din huvud. Happy, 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 happy. Happy, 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 happy.
ทอดไฟเบาๆค่ะ พี่น้องเดี๋ยวมันจะไหม้ไหม้ง่าย โอ้ยลีน่ามันเลยจะเข้าอันนี้
Happy, happy, happy.
สวัสดีนะคะ Friday Friday Friday
Gosh. Happy, happy, happy.
Friday Friday Friday.
<laughs> Monday.
It's a Friday.
Tuesday.
It's a Friday. วันศุกร์ Can you say วันศุกร์
Tuesday. 1 2.
วันศุกร์
1 2.
วันศุกร์ <laughs> วันศุกร์
Monday.
No, Friday. วันศุกร์
Monday.
Yeah.
It's Monday today.
No, it's Friday today.
Monday.
Det är kebabdag och kanelbullesdag. วันนี้เป็นวันขนม cinnamon ด้วย Kanelbullesdag.
Come here, baby, dog. Yum, yum.
อืม
Nej, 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 Anka, du ska inte äta kebab.
เคบับค่ะ
Happy, happy, happy.
น้องชื่อสวัสดีค่ะ คุณจี
Happy, happy.
จิราวดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ตรีค่ะคนนี้ชื่อลีน่าคนนี้ชื่อต่ายค่ะ อยู่กับลูกค่ะ
Happy, happy, happy.
กำลังทอดเคบับ ทอดเคบับค่ะพี่น้อง ทานเคบับด้วยกันนะคะ
Happy, happy, baby, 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 Happy, happy, happy,
เคบับเนื้อค่ะ
happy, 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 happy.
Happy happy ปี เด็กๆเขามีความสุขเขาบอก <laughs> You happy? Are you? สวัสดีค่ะ
Min mamma är bäst. Mamma är bäst i hela världen.
ทานข้าวกันยังคะ
Happy, happy, happy.
พากันทานข้าวกัน
Ankan ska inte sitta där. Bak, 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 bak. Oh. Mjau, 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 mjau.
นี่นะอักตา ได้
Bak, bak.
ทอดเคบค่ะ
Bak.
มาทานเคบับด้วยกันนะคะ
Oj.
นี่ซื้อมาถุงหนึ่ง เดี๋ยวจะทอดอีก
Huh? What is that?
เคบับ แป๊บหนึ่งค่ะ
Laga kebab.
เคบับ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 
Laga mera kebab.
อ๋อเรากันเมีย
Ja.
โอเค ทอดไว้อีกก็ไม่ต้อง
<laughs> Jag vill hjälpa dig.
พรุ่งนี้ก็อุ่นได้
Wow, that's right. No.
อย่าว่ามเลยลูกอย่าเพิ่งกินลูก มันร้อนลูกมันร้อน
<laughs>
ไฟอ่อนๆทำเคบับถึงไม่ไหม้ทานเคบับด้วย
De ser så klar.
กันนะคะ
Titta! Anka där uppe.
เดี๋ยว
Mamma, där uppe.
อังกะ
Där.
อ๋อ
Där, titta!
อ๋อ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนลูกอีหลาสวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีสวยๆก่อน สวัสดีก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
Vänta, jag ska bara knyta min sko.
ณตอนนี้5 โมงเย็นทางสวีเดนค่ะ
Jag ska bara knyta min sko.
เพิ่งเลิกเรียน เพิ่งเลิกเรียนน้อง เลิกเรียนก็ไปซื้อของกำลังอุ่นเขาเรียกหยังพอมฟรายค่ะ วันนี้กินอาหาร เมนูวันนี้นะคะ ส่วนเมนวินเขาเป็นหวัด ลูกชายคนโตเป็นหวัดเดี๋ยวผ่อนนี้ลงก่อน
Så.
ขอบไปให้แม่วิน
Hej.
ไอ้วินเหรอลูก
Ja.
อ๋อไปคนโต นี่ก็ไปโรงเรียนมาสวัสดีครับก่อน
Svaka.
สวัสดีครับ Vad ska vi äta idag ลูก
Kebab pommes.
Kebab med pommes. Är du lite förkyld?
Ja.
Ja, okej ลูก <laughs> จะซอยแม่หรือจะเล่นนะลูก <laughs> อ่ะ มันตะมันตะ มักไล่ขอ ครัวนี่ลีน่า
Happy, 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 happy.
happy happy happy
Happy, happy, happy.
ดีแล้วอีหล่า happy อะลูก Det är bra du happy ลูก
Happy.
happy ท่านผู้ชม
You're happy.
อ๋อ
I duty.
โอ๊ยเลยสิตก
You're happy and I duty.
อ๋อ you happy också? Du
Hey.
också förtjän
Yay.
va?
Yay.
<laughs> อืม
Happy, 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 happy.
อีหลาอีหลาบอกท่านผู้ชมทานข้าว
Happy, happy, happy.
Can you say ข้าว
Ciao.
ทานข้าว
Ciao.
ทานข้าวด้วยกันค่ะ
Happy, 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 happy.
ทอดบับค่ะพี่น้อง บรรยากาศหนาวๆค่ะ Hi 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 Convester Hi
Happy, happy, happy. Anka. Låt oss sova där.
Yeah.
Sova.
What is this? It's a duck?
Nice.
Yeah, it's a duck. เป็ด
Nice.
เป็ดน้อย เป็ด น้อย
It's not the cat.
It's a เป็ดน้อย
No.
อยู่อันนี้เป็ดน้อย
En groda.
แหน่เด่นอังกะ
En groda.
อังกะ
<laughs>
เป็ดน้อย เป็ดน้อย
Där måste jag hitta egen mamma Anka.
อ๋อ This is our meal. You smaka? You try?
Tack.
No, it's not hot. Yummy.
Kan du ge till tomten som massa?
ท่านผู้ชมทานด้วยกันนะ
Anka!
ทอดเคบับ
Anka!
อังกา อังกา
Här fick smaka en tomte.
น้ำ Water. Dricka vatten. Water, water. ทอดหมดเลย วันศุกร์ธรรมดา ธรรมดา ชีวิต
Hello.
อ๋อ thank you ลูก
It's empty. Happy, happy, happy. Oh.
อื
Happy, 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 happy.
ม
Whee! Ooh. Wow, that's very good.
Yeah.
<laughs> Mommy, det var inte det var Ankan som sände.
อ่าฮะพี่น้องได้หยังกินแลงเนาะ
Oh, hopp. No.
วันสบายอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกๆนี่แหละค่ะอยู่กับเด็ก
No, no. Wee. Oh.
ๆฉลองวันธรรมดา
Oh, and cat. Happy, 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 happy.
เคบับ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 อืมทานข้าวด้วยกันนะคะ
Oh, no, no.
ย่ำย่ำมากินจนเมื่อละน้ำย่ำนะอีลากินเมื่อแล้วบ่
Nam.
เนาะย่ำย่ำ
Nam, nam.
ย่ำย่ำ
Men det ska vara knyta min skor.
บ้า
Knyta
Vilken?
det här skor. Titta! Det här skor.
Jaha.
Katti!
คนเยอะมากไปเส้นตุ่มไปห่างมา คนเยอะมาก หยุดเสาร์อาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ
Mamma. Mamma.
คนก็ออกซื้อกระพงกับเขา Vi har ju kanelbulle.
Kan jag
Mm. Kanelbulle. Jag visar en bulle.
Aha.
วันนี้เป็นวัน kanelbulle ค่ะ วันนี้เป็นวันขนมนี้ด้วยค่ะ Kanelbullens dag ซื้อมา3ก้อนให้กินกับเด็กๆ
Oh.
ว่าจะทำ kanelbulle อยู่ พี่น้องว่าท่านได้ซื้อยีสต์มา ทำบ่ทันค่ะพี่น้อง ไปโรงเรียนไปรับลูก รับคนเล็กคนโตแล้วก็เดินกลับบ้านซื้อกับพงกับข้าวพร้อมค่ะ มัน ใช้เวลากว่าสิเข้ามาบ้าน เฮ็ดกับข้าวเนาะ เป็นแบบนี้ค่ะ
Nej, Ankis!
มีลูกเล็กก็อยู่กับลูก
Ankis!
อ๋อ เราก็ต้องมีความรับผิดชอบค่ะ
Låt
อ๋อ Inte där Nina. อ๋อ
Ankis!
Ankis.
Ankis!
Heter hon Anki?
Ja!
Ja.
Men jag vill ha Ankis!
Ja.
Ankis! Ankis!
När man håller på att steka här.
Vänta. Yeah.
ทอดเคบับก็จะใช้เวลานิดหน่อย
It's Ankis. Ankis. Where are the Ankis?
อ๋อ Ankis är där.
Alright.
Ja.
Yeah.
<coughs>
Go, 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 go. Go, go. Go, go, go.
ทอดไฟอ่อนๆนะคะ
Go, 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 go.
พอลวกไว้มา
Go, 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 go.
อ๋อ
Go, go.
บุกูแก่แก่ <laughs> โอเคค่ะพี่น้องค่ะแม่ไตมาทักทายวันศุกร์นะคะ แล้วเราค่อยเจอกัน มาทักทาย
Goodbye.
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะบ๊ายบาย
Bye.
Have a nice weekend. บ๊ายบาย
Bye.
ปิดตรงไหนเนาะบ๊ายบาย